สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้แม่น้อยสิเฮ็ดลาบเหนียวกุ้งนะคะ บ่มีอหย่างมากมายเลยค่ะแม่น้อยก็จะใส่กุ้งลงไปตำก่อนแล้วก็เอาแม่น้อยลืมกุ้งเดี๋ยวก่อนหยิบกุ้งก่อน มื้อนี้ใส่เป็นพริกป่นนะคะ เนี่ยก็จะใส่กุ้งกุ้งกุ้งทะเลนะคะ กุ้ง ทะเลนะคะ เอามาแกะเปลือกออกเอาเส้นหลังมันออกนะคะ แล้วก็หั่นหั่นเอามาตำนะคะ ตำให้แหลกมื้อนี้แม่น้อยใส่ประมาณสี่โตนะคะเพราะว่ากินผู้เดียวตำกินคาบเดียวนะคะ ก็ใส่สี่โต พี่น้องคิดว่าสี่โตมันหน่อยมันบ่หน่อยนะคะเดี๋ยวเราตำไปเรื่อยๆนะคะ ตำไปเรื่อยๆมันก็จะฟูขึ้นนะคะ วันนี้นำเสนอลาบเหนียว กุ้งนะคะ เห็นว่าเขาตำเนี่ยมันจะเหนียวติดสากนะคะ ตำให้แหลกเลยค่ะ เริ่มเหนียวแล้วก็เริ่มฟูแล้วค่ะ อีกสี่ตัวนะคะก็จะได้กินคาบหนึ่งพอดีพอดีเลยสำหรับแม่น้อยนะคะ เอาเปลือกมันเดี๋ยวก่อนมันมีหลุมเปลือกออกมานิดนึง เคลียร์เปลือกก่อนนะคะ เดี๋ยวเวลาเขากินแล้วมันสิติดแขวเขาเนาะ เนาะค่ะว่าเริ่มฟูแล้วนะคะ เริ่มเหนียวเริ่มยกสากบ่ขึ้นแล้ว ก็สิตำไป ให้มันฟูๆนะคะ มันเหนียวแล้วเขาก็ นี่นะก็จะเติมเป็นน้ำปลาแดกนะคะ นี่คือน้ำปลาแดกที่ ต้มผสมกับน้ำเปล่านะคะแล้วก็ปล่อยให้เย็นนะคะย้ำนะคะน้ำปลาแดกต้องเย็นนะคะหลังจากต้มแล้วต้องปล่อยให้เย็นสนิทนะคะ ถ้าเป็นอุ่นๆอยู่กุ้งเฮาสิลวกนะคะมันบ่น่ากินนะคะ น้ำปลาแดกพี่น้องก็ต้องซิมน้ำปลาแดกแล้วก็กะใส่ว่าเวลาเฮาเอาใส่ในกุ้งเนี่ย บ่เค็มเกินไปนะคะ เพราะเราต้อง คิดปริมาณปริมาณคำนวณรสชาติก่อนนะคะในน้ำปลาแดกอย่าให้มันเค็มหลายนะคะเพราะว่าเราต้องใส่ในกุ้งเราต้องตำไปเรื่อยๆนะคะให้มันฟูก่อนนะคะ เนี่ยพอมันเข้ามาแล้วเราก็สินวดนวดมันจังซี่นะคะ เอาสากวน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  น้ำที่เราใส่น้ำปลาแดกที่เราใส่ลงไปเมื่อกี้เห็นบ่หายไปในพริบตาเพราะว่ากุ้งมันดูดนะคะ จากนั้นเราก็จะวนไปให้มันเหนียวนะคะนี่ไม่ได้วางซ้อนแป๊บนึง นี่ค่ะ เหมือนกันถ้าบดมันนะคะถ้าบ่ตำเราก็ใส่วิธีนี้ก็ได้นะคะขูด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  เหมือนเรานวดนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะตำไปอีก นี่คือการเหนียวเหนียวนะคะก็จะตำต่อนะคะ นี่คือการเฮ็ดของแม่น้อยนะคะจะบ่ตัดต่อคลิปนะคะ จะทำไปจนเสร็จเลย ตำให้มันฟูอีกทีนึงนะคะเพื่อจะเติมน้ำปลาแดกเข้าไปอีก เริ่มเหนียวแล้วค่ะ ความเหนียวก็อยู่ที่ความชอบของพี่น้องนะคะว่ามักเหนียวซ้ำใดนะคะนี่หน่อยค่ะ นี่เลยค่ะวนซ้อนนะคะ วนครกนะคะ กับสากวนสากใส่ในครกก็เว้าทับกันไปละ นี่นะคะ เอาให้เหนียว เสร็จแล้วมีอะไรก็จะเติมน้ำปลาแดกลงไปอีกนะคะ ค่อยๆเอาสากวนมันนะคะ เฮ็ดใจเย็นๆอยากกินอาหารอร่อย เนี่ยวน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 เดี๋ยวมันก็จะกลับจับกันเป็น ความเหนียวขึ้นมาอีกนะคะ แห้งนวดแห้งเฮ็ดจังซี่แห้งฟูขึ้นเห็นบ่คะจากหน่อยๆเห็นบ่คะ หลายแล้วเห็นบ่ เพราะว่าเนื้อมัน ฟูนะคะ เทคนิคก็บ่มีหยังมากมายต้มปลาแดกให้สุกปล่อยให้เย็นนะคะต้มปลาแดกใส่น้ำนะคะซิมน้ำปลาแดกก่อนที่แม่น้อยเว้าดูๆเว้าย้ำๆว่าแม่นหยังค่ะ บอกทุกอย่างนะคะ บอกทุกอย่างในขณะที่เฮ็ด พี่น้องอาจจะฟังว่าเป็นเว้ามากก็ได้นะคะ แต่ก็ต้องการอยากจะบอกนะคะเดี๋ยวก็สิมาถามกันอีกแหละว่าเฮ็ดจังใดเทคนิคจังใดอีกแม่นบ่ล่ะคันเฮาบ่เว้าให้สุดให้ละเอียดนะคะมีหน่อยพอแล้วนะคะสำหรับข้าวเหนียวแม่น้อยก็จะเอาสากออกนะคะทีนี้เราจะปรุงเครื่องนะคะ นี่นะคะก็จะได้เห็นว่าคะเนื้อกุ้งเฮาก็จะเป็นประมาณนี้ จากนั้นแม่น้อยก็จะใส่น้ำปลาแดกลงไปอีกนะคะ นี่ ใส่พริกป่น พริกป่นหมูป่นมาให้จากเมืองไทยนะคะ หอมใหม่ๆเลยค่ะ เผ็ดหน่อยเป็นรายอยู่ที่พี่น้องสิกิน คนให้เข้ากันค่ะ น่ากินมากมายนะคะ มันไล่แตกพี่น้อง คนให้เข้ากัน ใส่ผงนัว แซ่บแล้วพี่น้องแซ่บแล้ว น้ำปลาแดกเข้าได้ผล มันใส่ผงนัวนิดนึงก็พอเพราะน้ำปลาแดกไม่มีเอาน้ำปลาแดกที่ ปลาแดกประสงค์นะเอ่อน้ำปลาแดกอเนกประสงค์ที่ผ้าเฮ็ดนะคะมาต้มใส่น้ำธรรมดาเรียบร้อยเลยง่ายดีนะคะ นี่ค่ะ จากนั้นผักที่ไม่น้อยมีนะคะ มีอะไรสิใส่ผักแพรว ผักแพรวสะระแหน่ ใบบักกูดหอมแดงนะคะทุกอย่างหั่นนะคะใส่ลงไปนะคะ หั่นนะคะเพราะว่ามันจะได้กินนะคะ กินสิ สุดยอดมากลาบเหนียวนะคะ ลาบเหนียวกุ้งนะจ๊ะ ลาบเหนียวกุ้งทะเลเนาะค่ะเขียนไว้ว่าลาบเหนียวกุ้งสดทะเล เห็นบ่คะ เนี่ยแข็งแข็งนะคะ อยากให้พี่น้องเบิ่งนะคะไกลๆเห็นว่ามันแข็ง ถ้าพี่น้องต้องการน้ำอีกก็ใส่อีกมันก็ออกมาอีกนะคะขนาดปรุงซี่โตแล้วเนี่ย อืม จากนั้นก็จะใส่ข้าวคั่วนะคะ ข้าวคั่ว <coughs> ลงคอ นี่เลย น่ากินมากมาย อืม โอ้น่ากิน ขอบอกนะคะ เดี๋ยวแม่ก็จะตักใส่ถ้วยเทพี่น้องเบิ้งนะคะรอสักครู่จัดจานก่อนนะจ๊ะเสร็จแล้วจ้า คือลาบกุ้งสดนะคะกุ้งทะเลสดนะคะ เขาเอามาลาบนะคะในซี่โตนะคะในถ้วยผักไงเห็นไหมคะถ้าใส่น้ำเข้าไปอีกแห้งข้นอิ่มกันเหนียวขึ้นอีกนะคะ ได้ปริมาณหลายกว่านี้นะคะถ้าใส่น้ำเพิ่มเข้าไปอีกน้ำก็คือน้ำปลาแดกที่ต้มไว้ให้เย็นแล้วนะคะเห็นไหมคะ นี่เราก็จะกินกับผักหนอกกับผักซีลาวนะคะลองไปเฮ็ดเบิ่งนะคะนี่คือลาบเหนียวกุ้งสดนะคะกุ้งทะเลสดนะจ๊ะด้วยรักจากใจจ้ารักนะจุ๊บๆ